ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ แนนก็เลยนำโรงงานปุ๋ยไส้เดือนไปไว้ในแปลงผักเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary นะคะ
ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้ฝากกด subscribe ด้วยค่ะ
คลิปนี้นะคะ แนนก็จะพาเพื่อนๆมาดูการเลี้ยงไส้เดือนในแปลงผักของแนนนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักที่แนนทำไว้ แล้วก็ขุดไปทางไหนเนี่ย ก็เจอแต่ไส้เดือนนะ เดี๋ยวแนนจะตั้งให้ดู นี่นะคะ ไส้เดือนที่เราเลี้ยงเอาไว้ในแปลงผักตอนแรกอ่ะ แนนก็ซื้อไส้เดือนมาเลี้ยงเอาไว้ปกตินี่แหละค่ะ แล้วคราวนี้ตอนหลังๆเริ่มเลี้ยงไม่ไหวแล้ว เพราะเขาขยายพันธุ์เร็วมาก แนนก็เลยนำมาปล่อยเอาไว้ในแปลงผักเลยค่ะ แล้ววันนี้แนนก็จะนำผักชีมาปลูกนะคะ เป็นต้นกล้าผักชีเนาะ นำมาปลูก แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นโปยเล้งนะคะ แนนยังไม่ได้เก็บไปทานนะคะ ก็ยังเหลืออีกหลายต้นนะคะ ในแปลงก็จะปลูกแซมๆกันไปก่อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ขุดไปทางไหนต้องบอกเลยว่าเจอแต่ไส้เดือนจริงๆค่ะ เวลาเราขุดดินนะคะ แนนก็แนะนำให้ใช้เป็น ส้อมหรือว่าเป็นช้อนปลูกนะคะ ในการพรวนนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เป็น กระเสียมหรือจอบนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวของไส้เดือนเนี่ยนะคะ ตายได้นะคะ แล้วก็สามารถไปสับ กลางตัวไส้เดือนได้เลยนะคะ ก็เขาก็จะตายนะคะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือต้องบอกว่าทุกหนแห่งทุกหย่อมหญ้าไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะขุดไปทางไหนนะคะ มีแต่ไส้เดือนหมดเลย บริเวณนี้ก็เป็นต้นผักหินที่เขากำลังออกดอก เดี๋ยวแนนจะ เก็บเมล็ดเอาไว้ปลูกครั้งต่อไปนะคะ แนนก็จะปลูก ผักชีแซมๆไป แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น เป็นมูลของ ขี้แมงวันลายที่แนนเติมเข้าไปนะคะ เติมใส่เข้าไปก่อนที่เราจะปลูกผักชีนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นสูตรดินอื่นก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวโอ้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็มีไส้เดือนเนี่ยคอยพรวนดินให้เราตลอดเวลาเลยนะคะ ขุดไปทางไหนก็เจอแต่ไส้เดือนนะคะ ที่เฉพาะแปลงนี้ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไส้เดือนในแปลงผักเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขุดมานี่ทุกก้อน ต้องเจอไส้เดือนแล้วก็ดินที่เราปลูกเนี่ยก็จะร่วนซุยไปในตัวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ จะพามาดูใกล้ๆเลยนะคะว่า ก่อนที่แนนจะพรวนดินเนี่ยเขาก็จะมี ขี้ไส้เดือนนะคะ เป็นลักษณะของก้อนเล็กๆนะคะ ไม่ได้เติมขี้ไส้เดือนเข้าไปแต่ว่าไส้เดือนเนี่ยเขาจะผลิตปุ๋ยให้เราตลอดเวลาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็นการใส่ปุ๋ยตลอดเวลาให้กับต้นไม้โดยที่เราไม่ต้องทำงานให้ไส้เดือนทำงานแทนเราได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะขูดให้ดูนะคะ ตรงนี้น่าจะมีไส้เดือนอยู่เพราะว่าขี้ไส้เดือนเขาเยอะมากๆเลย แล้วก็เวลาเราปลูกต้นไม้เราก็ สามารถที่จะเพิ่ม ฟางข้าวไปนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วใส่ฟางข้าวไปเยอะมาก แต่ตอนนี้ย่อยสลายหมดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือซากฟางข้าวเมื่อสามอาทิตย์ก่อนได้นะคะ เพราะว่าแนนปลูกปวยเล้งไปเมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วเนาะ แล้วก็เก็บกินไปบ้างแล้วนะคะ มันก็จะเหลือเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวแนนจะเอาไว้ก่อนเผื่อทำเมนูต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นไส้เดือนนะคะ ที่อยู่บริเวณแปลงผักนะคะ นี่ ดินดุกดิกดุกดิกอยู่นี่เอง ต้องบอกเลยว่าแปลงผักที่บ้านแนนเนี่ยขุดไปทางไหนนะคะ ก็เจอแต่ไส้เดือนค่ะ แล้วนี่ขี้ไส้เดือนตามแบบซอกดินนะคะ ตามซอกดินต่างๆ มีหมดเลยค่ะ เห็นไหม ดินก็ร่วนซุย ดินเหนียวก็ทำให้ดินเหนียวเนี่ยร่วนซุยได้ แล้วก็แนนมีวิธีการเลี้ยงไส้เดือนเลียนแบบธรรมชาติที่ทำใน กระถางนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ให้นะคะ สามารถดูในคอมเมนต์หรือว่า ด้านล่าง เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ให้ทั้งสองที่เลยนะคะ
หลังจากที่เรา พรวนดินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่มูลวัวไป ที่แปลงผักนะคะ นอกจากว่าจะเป็นอาหารให้กับ ไส้เดือนแล้ว เราก็เป็นการเพิ่มอาหารให้กับผักเราด้วยนะคะ แล้วก็โรยด้วยฟางค่ะ ฟางข้าวเวลาเรารดน้ำไปเนี่ย จะช่วยรักษาความชื้นด้วย แล้วก็เวลาเขาย่อยสลาย ก็จะเป็นอาหารให้กับไส้เดือนอีกทีหนึ่งนะคะ
ถ้าหากว่าไม่มี ฟางข้าวนะคะ ก็สามารถใช้ใบก้ามปู ในการทดแทนฟางข้าวได้นะคะ แนนก็จะทำสองแบบเนาะ เพื่อที่จะรักษาหน้าดินเอาไว้ ไม่ให้หน้าดินเนี่ยเปล่าเปลือย แล้วก็เป็นการเพิ่ม เอ่ออาหารให้กับไส้เดือนที่อยู่ในแปลงผักของเราได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำก็สามารถแนะนำแนนมาได้เลยค่ะ แล้วก็เรามาฝึกปลูกหัดทำไปด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย